ผมว่าท่านเก่งอยู่นะ ท่านรอดมาได้แบบ ไม่น่าเชื่อ บางองค์แบบเป๋หน้าเป๋หลัง เป๋แล้วเป๋อีก ไม่คิดว่าตนเองจะมาได้ขนาดนี้ โอ้ ถือว่าท่านนี่ผ่านการทดสอบมาแล้วครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็คือเลกแรกนะครับ ผ่านมาแล้ว เหลือเลกสอง เดี๋ยวเราก็จะลงสนามต่อไป 20 วันนี่ก็ผ่านไปเลกแรกแล้ว ธุดงค์ลีกของเรา เดี๋ยวก็ถึงอยุธยาแล้ว เสร็จแล้วก็ โอ้ ท่านต้องโทรไปบอกทางบ้านนะครับ วัดไหนบ้านไหนที่ท่านอยู่ บอกเขาจัดรถแห่นะครับ แห่พระธุดงค์กลับวัด จัดเต็มไปเลยครับ รถแห่สักคันหนึ่ง